สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายถึงผลการดำเนินงานของการติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรของสถาบันYellowการบัญชีนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างในวิชาการบัญชีในการสอบครั้งที่ 36 ที่ผ่านมา
ค่ะ
ในการสอบครั้งที่ 36 เนี่ยคุณก็ไม่ได้เข้าสอบใช่ไหมฮะวิชาการบัญชี
ไม่ ได้เข้าสอบค่ะอาจารย์สอบผ่านแล้วค่ะ
สอบผ่านแล้วก็มีผมคนเดียวนะฮะที่สอบไม่ผ่านคราวนี้ผมก็มีประสบการณ์ในการทำสอบมาเล่าให้ฟังนะครับในการสอบครั้งนี้เนี่ยถือว่าข้อสอบยากง่ายเพียงใดนะฮะผมคิดว่าข้อสอบปรนัยเนี่ยง่าย ปรนัยที่มีอยู่40ข้อนะฮะค่อนข้างง่าย
อือหือ
ก็จะตรงกับที่ผมติวประมาณสัก น่าจะสัก 80% ขึ้นไป
อืม
80% ขึ้นไปเลยนะฮะคือผมอ่านโจทย์เนี่ยผม รอบนี้เนี่ยถือว่าข้อสอบเนี่ยออกง่ายเลยปรนัยเพราะว่าเอาเรื่องของบัญชีพื้นฐานเนี่ยมาออกซะเป็นส่วนใหญ่ หลักการคิดเช่นเรื่องของสมการบัญชีการไม่ปรับปรุงจะมีผลกระทบอย่างไรต่อสินทรัพย์หนี้สินทุนอะไรอย่างเนี้ยซึ่งผมก็มีการติวข้อสอบในห้องอยู่แล้ว
ค่ะ
ในห้องติวของผมอยู่แล้ว ซึ่ง เป็นเรื่องของพื้นฐานเนี่ยประมาณสัก10ข้อได้10กว่าข้อด้วยซ้ำนะฮะเป็นเรื่องของพื้นฐานว่าเรารู้ไหมว่ามันจะมีผลกระทบอะไรยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของสมการ เกี่ยวกับงบต้นทุน ผลิต งบกำไรขาดทุนที่เป็นการดันตัวเลขในการดันตัวเลขในงบ
ค่ะ
รวมทั้งการดันตัวเลขในบัญชีแยกเพศด้วยนะฮะก็ตรงกับที่ผมมีข้อสอบเก่าที่เป็นปรนัยที่ผมก็เอามาอธิบายให้ฟังอยู่
ค่ะ
ก็คิดว่าคนที่มาติวเนี่ยก็ น่าจะทำข้อสอบได้อย่างน้อยก็สัก30คะแนน
อืมยังไม่ได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ในการ ยังไม่ได้เลยคือถ้าเกิดรู้หลักการคิดที่ผมติวเอาแค่ในห้องพอมานั่งฟังแล้วเข้าใจนะทำได้อย่างน้อย30คะแนนอย่างแน่นอน คราวนี้ในการสอบนี่ก็ รอบนี้ไม่มีเรื่องงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารเลยนะฮะสำหรับปรนัย และอัตนัยก็ไม่มีด้วยทั้งๆที่มันเป็นเรื่องขาประจำอ่ะงบพิสูจน์ยอดเนี่ยรอบนี้ไม่มีสักข้อ
นั่นก็แปลว่าถ้าเกิดใครที่เก็งงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารไปก็ แห้ว
ก็แห้วแต่คำว่าแห้วหมายความว่า มันก็มีอีกเรื่องอีกหลายๆเรื่องเนี่ยฮะที่เขาเก็งกันมันไม่ได้เก็งแค่เพียงงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าผิดไหมที่เก็งงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารไม่ผิดอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ออกงบพิสูจน์ยอดเงินฝากถ้าไม่เก็งเนี่ยผิด ถ้าเกิดเก็งไปแล้วไม่ออกมันก็เป็นสิ่งที่เหนือการควบคุมอะฮะผมว่านะ แต่ว่าก็ไปทำข้ออื่นให้ได้แล้วกัน ดังนั้นในข้อปรนัยผมก็ เข้าใจว่ามันค่อนข้างง่าย คือถ้าเกิดรู้หลักการคิดมาก่อนตั้งแต่อยู่นอกห้องนะ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างง่าย มีการออกเรื่องของต้นทุนด้วยนะฮะเรื่องของค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานการประมาณการค่าใช้จ่ายการผลิตอย่างเงี้ยผลต่างทำอย่างไรเป็นนัยยะสำคัญไม่เป็นนัยยะสำคัญซึ่งผมก็มีการอธิบายตรงนี้อยู่ด้วย ว่าถ้าเกิดมีนัยยะสำคัญเป็นอย่างไรไม่มีนัยยะสำคัญอย่างไร
อืม
ก็คิดว่าติวสำหรับปรนัยเนี่ยมัน 80% ขึ้นไปเลยถ้าเกิดใครฝึกทำข้อสอบผมแล้วก็ดูนั่งฟังผมติวในห้องนะ
ค่ะ
ส่วนอัตนัย อัตนัยมี3ข้อเนี่ยข้อแรกเรื่องต้นทุนงานสั่งทำเนี่ยออกมาเต็มๆเลย คือถือเป็นขาประจำอยู่แล้วต้นทุนงานสั่งทำรอบนี้ก็ออกมาแบบ ขบวนการของต้นทุนเลยอ่ะ
อืม
ก็คือมี2แผนกมียอดยกมาของงานระหว่างผลิตมีการใช้ต้นทุนเพิ่มขึ้นลงบันทึกบัญชีแบบ perpetual รู้ได้ไงว่าลงบันทึกบัญชีแบบ perpetual เพราะโจทย์เขาเขียนมาว่า ให้เปิดบัญชีงานระหว่างผลิต ดังนั้นรู้แล้ว
อืม
ต้องลงแบบ perpetual อย่างเงี้ย
ค่ะ
แม้โจทย์ไม่ได้บอกมาตรงๆว่า perpetual หรือ periodic แต่เราดูจาก keyword มัน
อืม
ให้เปิดบัญชีงานระหว่างผลิตขึ้นมา
ค่ะ
ดังนั้นก็ ในเรื่องของข้อใหญ่ของต้นทุนงานสั่งทำก็ถือว่า ออกเต็มรูปแบบซึ่งผมก็เก็ง แนวนี้ไว้ด้วย
อืม
เอาแบบเต็มๆเลยแต่ว่าจุดหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดก็คือเรื่องของการโอนต้นทุนระหว่างแผนกแรกไปแผนกที่2เมื่อแผนกที่2ทำเสร็จก็กลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปตรงนี้ผมไม่ได้พูดแต่ถ้าเกิดดูในข้อสอบเก่ามันก็จะมีการอธิบายอยู่แค่เพียงไม่ได้พูดในห้องเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่หลักการคิดก็เคยอธิบายอยู่แล้วล่ะว่าต้นทุนแผนกที่1ก็คือแผนกตัดเมื่อเสร็จแล้วก็ต้องเครดิตงานระหว่างผลิตลง
อืม
แล้วโอนไปให้แผนกประกอบดังนั้นแผนกประกอบก็จะรับงานระหว่างผลิตเข้ามา
ค่ะ
แผนกประกอบก็จะเดบิตงานระหว่างผลิตแผนกประกอบเข้ามา เมื่อแผนกประกอบเสร็จก็โอนต้นทุนของแผนกประกอบล้างออกก็คือเครดิตงานระหว่างผลิตแผนกประกอบแล้วก็เดบิตสินค้าสำเร็จรูปก็ถือว่าจบกระบวนการอันนี้ข้อสอบมาออกด้วย
อืมค่ะ
ดังนั้นใครที่ทักษะไม่ได้ตรงนี้ก็อาจจะพลาด ข้อย่อยข้อนี้ไป ส่วนในเรื่องของการบันทึกขายเนี่ยก็เป็นไปตามที่คาดหมายเลยว่าเวลาขายเขาไม่บอกราคาขายมาหรอกถ้าเอาแบบยากๆก็คือบอกเลยว่ากำหนดราคาขายที่
ค่ะ
140% ของต้นทุน
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดคุณคำนวณต้นทุนผิดคุณก็จะ กำหนดราคาขายผิดด้วย มันก็จะไปเชื่อมโยงกัน
ค่ะ
ดังนั้นใครที่จะทำได้จนจบข้อนี้ได้20คะแนนเต็มก็ต้องรู้ทุก step เลยของเรื่องของกระบวนการต้นทุน
ถ้าอย่างไม่ได้เลยที่มาติวกับอาจารย์นี่อาจารย์คิดว่าจะสักกี่คะแนนดีคะข้อนี้
สัก10คะแนนเนี่ยน่าจะได้แน่นอน
10คะแนนนะคะ
10 คะแนนตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยตั้งแต่ซื้อวัตถุดิบมีค่าแรง
เบิกใช้
เบิกใช้แล้วก็มีการคำนวณค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานตรงนี้เขาต้องได้อยู่แล้วถือว่าเป็นเบสิก
ค่ะ อืม
แล้วก็ อันนี้ข้อแรกอัตนัยข้อที่2เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ถาวรซึ่ง ผมฝันมาก่อนเลยว่ามันจะออกข้อสอบเรื่องการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ถาวรผมยังเล่าให้คุณฟังเลย
ค่ะ
แต่ผมก็ไม่มาเล่าให้กับคนที่มาติวผมฟังเพราะว่ากลัวว่าจะดูงมงายเกินไป ก็เลยไม่ได้ไปเล่าแต่พอเข้าไปในห้องสอบแล้วเจอโจทย์บอกว่าการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ถาวรแล้วโอ้โหผมถึงกับผงะเลยว่าเฮ้ยโอ้โหฝันเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ คราวนี้การแลกเปลี่ยนสินทรัพย์เนี่ยก็ออกมาเป็นข้อย่อย3ข้อเอง
อืม
แลกเปลี่ยนสินทรัพย์ที่เหมือนกันกับแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งเป็นข้อกลางก็เป็น ไม่ได้เป็นการแลกเปลี่ยนแต่เป็นการขายสินทรัพย์
ขาย
ดังนั้นแม้ผมจะไม่ได้ติวเรื่องการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์มาเพราะมันไม่ได้ออกมานานแล้วที่เป็นข้อใหญ่อะ
อืม แต่อย่างน้อยก็ทำ
แต่อย่างน้อยข้อย่อยเนี่ย1ใน3เนี่ยได้แน่ก็คือการขายสินทรัพย์ถาวรซึ่งผมก็
ค่ะ
ติวอยู่แล้วเรื่องการขายสินค้าถาวรอ่ะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิด20คะแนนเต็ม ก็หักออกไป
น่าจะได้สักเจ็ดแปด
7 คะแนนสัก7คะแนน7คะแนนบวกของเก่าไอ้ต้นทุนการสั่งทำอีก 10บวกปรนัยอีก30ก็เป็นเท่าไหร่ฮะ47
ค่ะ ค่ะ 47
47นะฮะ47แล้วก็เหลืออีกข้อหนึ่งที่เป็นอัตนัยก็คือ
ต้องได้10กว่าคะแนนเลยนะ
อีกข้อหนึ่งนี้น่าได้นะผมใช้เวลาข้อนี้ไอ้ข้ออีกข้อหนึ่งเนี่ยอัตนัยเนี่ยผมใช้เวลาในการทำประมาณ10นาทีเอง
โอ้โหมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
ผมว่ามันง่ายนะ <laughs> ผมมันง่ายแม้ไม่ได้ติวมาตรงๆคือข้อนี้ไม่มีใครเคยติวหรอกผมก็ไม่เคยติวลักษณะประเภทนี้
ค่ะ อืม
แต่มันออกมาแต่มันใช้หลักการคิดจากเรื่องอื่นๆมาประยุกต์ใช้อะ
ประยุกต์ใช้เป็นข้อเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
เป็นเรื่องของการ ดูว่าเรารู้ไหมว่า รายการนี้เป็นการขายหรือไม่ขาย มันเป็นสินค้าคงเหลือหรือไม่สินค้าคงเหลือ คือเขาจะบอกมาว่ามีสินค้าต้นงวดเท่านี้นะ
ค่ะ
ซื้อมาแต่ว่าจุดสั่งซื้อจุดการโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยมันอยู่นะปีนี้ปีนั้น
อืม
แล้วเขาจะดูว่าเรารู้ไหมว่าตกลงเนี่ยของสินค้าคงเหลือของคุณตัวเนี้ยขายไปยัง
อื
หรือคุณซื้อเนี่ยคุณรู้ไหมว่าตกลงมันถือเป็นสินค้าของคุณแล้วหรือยังไม่ถือเป็นมันก็จะมีช่วงที่แตกต่างเช่น
ม อืม
ส่งสินค้าบันทึกการขายบันทึกการซื้อ
อืม เป็นพวก
อะไรประมาณนี้
FOB อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ มีอย่างนั้นมาคะ
มันไม่ลงลึกถึงขนาด FOB มันแค่บอกว่าส่งสินค้า
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
อ๋อ
เราก็ต้องดูให้ออกว่าการซื้อขายเนี่ยมันก็ต้องดู
โอนกรรมสิทธิ์อ่า
โอนความเสี่ยงและผลตอบแทนมาให้กับผู้ซื้อแล้ว
ค่ะ
ถ้าโอนไปแล้วก็แปลว่าของไม่ห้ามอยู่ที่เราแล้วเพราะโอนไปแล้วอย่างเงี้ยเขามาดูว่าเรารู้ไหมว่าการโอนกรรมสิทธิ์หรือการขายมันเกิดขึ้นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ อืม
สุดท้ายเขามาถามว่าสินค้าคงเหลือปลายงวด
เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับเท่าไหร่
ค่ะ
ดังนั้นผมทำไงเลยไหมฮะผมตั้งที่สินค้าต้นงวดเลยแล้วก็ดูว่าตัวเลขในแต่ละรายการมันมีอยู่ประมาณ
อืม
3-4 รายการเอง
อืม
ว่ามันควรจะต้องถือเป็นสินค้า
คงเหลือหรือเปล่า
คงเหลือหรือเปล่ารายการนี้ซื้อมาขายไปแล้วอ่ะถ้าเกิดขายไปแล้วก็ไม่ถือเป็น
อืม
หรือซื้อมายังไม่ขายก็ต้องถือเป็นสินค้าคงเหลือ
อืม
หรือ อะไรก็ตามเนี่ยประมาณอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้ซื้อขายเนี่ย
อืม หักกบลบกันอ่ะ
หักกบลบกันเองนะฮะก็แค่เอาต้นงวดบวกหัก
ค่ะ บวก
ซื้อขายแค่นั้นแล้วสุดท้ายก็เป็นยอดว่าเหลือราคาทุนตอนสิ้นปีเท่าไหร่
อ่า อืม
ซึ่งผมคิดว่า ก็ไม่ยากผมใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีประมาณนี้
ข้อนี้อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็น่าจะ15คะแนนได้ไหมคะ
ข้อนี้ยังไม่ได้ไม่ได้นะผมว่า15คะแนนนี้ได้นะ
ค่ะ
หรือถ้าไม่ได้เลยสัก10คะแนนนี่ยังไงต้องได้อะ
อันนี้ก็แปลว่าวิชาบัญชีนี่มีโอกาสสอบผ่านสูง
ก็ผมคิดว่ามีโอกาสสอบผ่านสูง
ค่ะ
ก็ต้องประยุกต์ใช้นิดนึงนะฮะแต่ว่ามาติวผมก็คิดว่าคุณก็จะมีความสามารถที่จะทำข้อสอบได้มากกว่า 60% แน่นอน
อืม
ถ้ามาติวในห้องอย่างเดียวแล้วไม่ไปฝึกทำเลย ความรู้ที่มีอยู่มันสามารถทำสอบผ่านได้แน่นอน60เนี่ย
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดโดยคนขยันแล้วไปฝึกทำข้อสอบเก่าของผมแล้วจะบอกว่าโอ้โหหมูมากไม่ได้ตกใจในข้อโจทย์ที่มาเลยเพราะว่า เคยรู้หลักการคิดในแต่ละข้อที่ผมอธิบายเป็นคลิปอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็เชื่อว่าคนที่มาติวผมส่วนใหญ่ จะสอบผ่านแต่ยังไงก็ตามก็ต้องไปดูผลสอบอีกทีหนึ่งเพราะว่า ไอ้ความที่เราคิดว่าทำได้มันอาจจะทำผิดก็ได้
ค่ะ
สรุปก็คือรอบนี้นะฮะแม้ผมไปสอบมาผมก็สอบตกอีกเช่นเคยและก็จะไปสอบในรอบที่37เหมือนเดิม
ค่ะ